อย่า Ja, oké, doe maar. Ja, doe maar. อืม เหมือนเน่เน่นิดคม คมตรก อืมไม่เอาก็เล่นตรงนี้ละค่ะ เล่นทีละอันค่ะ ไม่ต้องเล่นทีละห้าอันค่ะ ค่ะ เอา ไปละ สนุกอะไร สนุกไหม จริงเหรอไม่สนุกเหรอ
Nee,
Ja, vlinder ลูก vlinder มายายา มายา Hier en kinderen. เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะลูก นะ เก่งมาก Bravo. Heel goed gedaan, schatje. Ja. Ja. Peekaboo. Ja, kom. Ja, ja, bloemen. Maar het is niet voor spelen, oké? Kom. <laughs>
Nee.
ยายค่ะ น้าติ้มล่ะ
Nee.
ทำไมน้าติ้มไม่เรียกอ่ะน้าติ้ม
Mati.
น้าอัด
Ah ah.
น้าอัด
Ah ah.
น้าติ้ม
Adi.
ยาย
Yai.
ยายอะไรชื่ออะไรเมียวเมียว
Meow meow.
ยายเมียว
Yai meow.
ตาดวก
Da meow.
ตาดวก
Meow dog.
ยายจุง
Da meow dog.
ยายจุง
Meow dog.
ยายจง
Dong.
ตา ตาอะไรนะ
Da.
ตาจี
Da si.
ตาจี
Da si.
ยานาติม
Ba ti.
พี่คริส
Ba kiss.
พี่
Bi.
คริส
Kiss.
พี่น็อต
Di. No.
พี่น็อต
Di not.
พี่เก่ง
Bin.
เก่ง
Gen.
แล้วเราชื่ออะไรอะ
Ba ya but.
ยายพุทธแล้วเราชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย
Sa na but.
ซานดาพุทธซานดาดริปอน
Di ba.
ซานดาดริปอน
Ka ye. Ba.
อันนี้มาม่าชื่ออะไร
Ba.
มาม่าชื่ออะไร
Ba.
วายมาม่าชื่อว่า มาม่าชื่ออะไรเนี่ยมาม่า
Wa Dicky.
อ่าติ๊กกี้อันป๊าป๊าชื่ออะไร
Papa, yes.
อาเยกอาบายอาบาอาเล็กซ์บูท
Boot.
บูทบูทอ่า the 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 blue brown one
Yeah.
yeah blue
That is
ป๊าป๊าชื่ออะไรคะอาอะไร
the. Uh-uh.
ป๊าป๊าชื่ออะไรคะ
Okay.